มันเคยเป็นป้อมปราการ ตั้งอยู่บนหุบเขาสูงชัน ถูกอ้างว่าเก่าแก่กว่า 1,100 ปี ลักษณะมหัศจรรย์ มันคือการก่อสร้างกำแพง หินยักษ์แต่ละก้อนซ้อนกันแนบสนิท ราวกับวิศวกรโลกโบราณ ใช้เลเซอร์ตัดแต่งให้มันสนิทแนบ จนเกิดทฤษฎีขึ้นมาจากนักต่างดาวโบราณวิทยา ระบุว่าคนที่ออกแบบสร้างมันไม่ใช่มนุษย์บนโลก ซัคซายวามัน ปราการของชาวอาณาจักรอินคา มันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร มิติที่ 6 คลิปนี้เราจะพาไปพบกับที่มาการก่อสร้างกำแพงป้อมซัคซายวามัน สถานที่ที่ถูกคนบางกลุ่มเชื่อว่ามันไม่น่าจะถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์ เอเลี่ยนโบราณต่างหากที่สร้างมัน พวกเขาใช้หลักฐานชิ้นไหนสำหรับการยืนยันที่ว่านี้ หรือถ้าหากว่าพวกเขาไม่มี แล้วฝั่งปกติเขามีหลักฐานอะไรมายืนยันว่ามันถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์ วิจารณญาณของเราก็เลยไม่ต้องหยุด หยิบสมุดกับดินสอขึ้นมาจดกันเลยว่า เรื่องราวทั้งหมดนั้น มันคืออะไรกันแน่ ประเทศเปรูที่เมืองกุสโกทางตอนเหนือ มันคือเมืองหลวงทางประวัติศาสตร์ของอาณาจักรอินคาโบราณแห่งหนึ่ง ที่บริเวณชานเมืองมีเนินเขาสูงใหญ่ สูงขึ้นไป 3,701 เมตร ปัจจุบันคือที่ตั้งของป้อมปราการ ซัคซายวามัน สถานที่สุดมหัศจรรย์ เพราะความสูงของสถานที่ตั้ง มันเกินกว่าจะบอกได้ว่า มนุษย์โบราณกว่า 1,100 ปีก่อน จะก่อสร้างมันขึ้นมาได้แบบง่ายๆ ลักษณะทั่วไปของที่นี่ ปัจจุบันเหลือเพียงซากกำแพงขนาดใหญ่ รายล้อมอะไรบางอย่างที่มันขาดหายไป ด้านกำแพงที่หลงเหลือ สถาปัตยกรรมทำให้เราอึ้ง หินที่ซ้อนกันเหล่านี้ มันซ้อนแบบแนบชิดติดกัน ราวกับมีใครใช้เลเซอร์มาตัดเฉือน ไม่สิ เหมือนก่อนมันจะมาซ้อนทับแบบนี้ได้ คนโบราณเขาใช้เครื่องมืออะไรแบบไหนทำให้มันอ่อนนุ่ม ก่อนจะนำมาซ้อนกัน มันถึงได้แนบสนิทกันขนาดนี้ นั่นแหละครับคำถามจากกลุ่มนักเอเลี่ยนโบราณวิทยา จากรายการเจาะอดีตลับต่างดาว ที่ทำให้ท่านผู้ชมจำนวนมากทั่วโลก รู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้ วิศวกรผู้สร้างกำแพงหินนี้ อาจใช้เครื่องมือที่พวกเขานำมา ในการยกหินใหญ่ให้ซ้อนกันทำให้มันนุ่มหรือตัดแต่งง่าย จนมันกลายเป็นแบบที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ ใช่ครับ เราไม่ได้อยู่กันลำพังในจักรวาล ข้างนอกนั้นมันต้องมีมนุษย์ต่างดาว พวกเขาอาจจะเคยแวะมาเยี่ยมเรา แต่มันก็แค่อาจเพราะเราไม่ควรนำสมมติฐานแบบนี้มาใช้ตัดสินให้ทุกสิ่งก่อสร้าง ที่ถูกอ้างว่ามีบันทึกโบราณ บอกว่ามีคนจากฟากฟ้ามาสอนให้กับมนุษย์เราทำนั่นทำนี่ได้กันเลยนะครับ ทำไมล่ะครับ มนุษย์เรามีสิทธิ์ตั้งสมมติฐานไม่ใช่เหรอ มันก็ใช่ครับ แต่ก่อนจะตั้งสมมุติฐานก็ควรจะศึกษาประวัติศาสตร์โบราณที่มันมีบันทึกแบบจริงๆกันก่อนจะดีกว่าหรือไม่ ดังนั้นเราจะมาดูข้อเท็จจริงเบื้องหลังการก่อสร้างป้อมปราการซัคซายวามันแห่งนี้ พร้อมกับการเปรียบเทียบว่ายุคเดียวกันหรือยุคเก่ากว่านั้นที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบมหัศจรรย์แบบนี้บ้าง แล้วค่อยไปชั่งใจกันก็ได้นะครับว่าใครกันแน่ที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ อันดับแรกเราต้องตั้งคำถามให้เป็นระบบ การศึกษาโบราณสถานโดยเฉพาะสถานที่ที่มีการพบบันทึก ว่ามันต้องทำให้ถูกต้องตามหลักนะครับ ก็คือซัคซายวามันถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 1,100 ปีก่อน จริงหรือไม่คำถามแรกนี้มันไม่ผิดนะครับ 1,100 ปีก่อนมันไม่ได้เก่าระดับก่อนจะมีคริสต์ศักราชสักกันหน่อย ถ้าจะนับเป็นพุทธศักราชเนี่ย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเพิ่งปรินิพพานไปได้ 357 ปี มันตรงกับยุคพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง และมีบันทึกลายลักษณ์อักษรในหลายพื้นที่ทั่วโลกกันแล้วด้วยนะครับ แต่จุดสำคัญอาณาจักรอินคายุคนั้นยังไม่มีการจดบันทึกเป็นตัวอักษร พวกเขายังใช้เชือกเป็นสัญลักษณ์สื่อสารง่ายๆ ที่ไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานอะไรได้เลย ดังนั้นวิธีการสืบค้นที่ง่ายที่สุดที่นักสำรวจดินแดนของสเปนในยุคเข้ามาปกครองลาตินอเมริกา พวกเขาใช้การสอบถามจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่รับรู้ประวัติศาสตร์ของสถานที่จากการบอกเล่าของบรรพบุรุษ โดยข้อมูลที่ว่ามาจากบันทึกของชาวสเปนดังนี้ครับ เท่าที่จำได้ บิดาของท่านคือปาชากุตี ท่านเรียกกุสโกว่าเมืองสิงโต บอกว่าส่วนหางของมันคือจุดที่แม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบ ลำตัวคือจัตุรัสใหญ่ และบ้านเรือนที่อยู่รอบๆส่วนหัวของมัน ก็คือส่วนที่หายไป ชาวอินคายุคนั้นจึงตัดสินใจ สิ่งดีที่สุดคือการสร้างป้อมปราการไว้บนที่ราบสูงทางเหนือของเมืองกุสโก ตรงนี้ถ้าตีความกันดีๆ คือแท้จริงปราการแห่งนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช 900 เลยนะครับ ตัวเมืองกุสโกต่างหากที่ถูกสร้างขึ้นในยุคนั้น ส่วนปราการซัคซายวามันที่ถูกระบุว่าสร้างในยุคจักรพรรดิปาชากุตี มันตรงกับช่วงปีคริสต์ศักราช 1438 ถึง 1471 ถามว่ารู้ได้ยังไง ก็ต้องรู้สิครับ เพราะชาวสเปนในยุคพิชิตอเมริกาใต้นั้น พวกเขาส่งบุคลากรมาหลายสาย เข้าไปสำรวจและบันทึกประวัติศาสตร์ที่พวกเขาได้มาจากปากคำพ่อแก่แม่เฒ่าชาวอินคา มันผ่านการสังเคราะห์อย่างมีระบบจากนักจดประวัติศาสตร์มืออาชีพแล้ว ซึ่งผู้จดบันทึกนั้นเขาก็คือเปโดรเซซาเดเลออน นักบันทึกประวัติศาสตร์ชาวสเปน เขาเข้าไปถึงเมืองกุสโก โดยบันทึกของเขาบอกพิกัดเวลาตรงกับช่วงคริสต์ศักราช 1553 เป็นยุคของอัตาวันปา จักรพรรดิอินคาองค์สุดท้าย ช่วงสเปนพิชิตเปรูไปแล้ว และบันทึกของเลออนนี้ นอกจากจะมีข้อมูลปากคำด้านประวัติศาสตร์ มันก็ยังมีความในใจของเขาที่เราต้องแยกออกจากกันด้วยนะครับ และทางมิติที่ 6 จะยกใจความจากบันทึกนี้มา และจะสรุปแบบตรงไหนสรุปได้ก็จะรีบอธิบายนะครับ ซัคซายวามัน โดยเฉพาะตัวกำแพงนั้นถูกสร้างด้วยเทคนิคก่อหินแบบ dry stone ด้วยการใช้หินขนาดใหญ่มากๆ คำว่า dry stone มันเป็นศัพท์เทคนิคการสร้างกำแพงครับ คือมันไม่ใช่กำแพงหินก่อ 100% แต่เป็นการสร้างเนินดินขึ้นมาก่อน จากนั้นค่อยนำก้อนหินขนาดต่างๆ มาวางเรียงกันเป็นชั้นๆ โดยให้น้ำหนักส่วนใหญ่พิงไปตามเนินดินที่ก่อเอาไว้ โดยข้อมูลจากตรงนี้เลออนจะพูดถึงการสร้างกำแพงปราการด้วยนะครับ เปโดรเลออนเขียนไว้ว่า ชาวอินคาสั่งให้พวกหัวเมืองต่างๆ จัดหากำลังคนให้ได้ 20,000 คน และให้แต่ละหมู่บ้านส่งเสบียงที่จำเป็นต่างๆมาให้ หากมีใครล้มป่วย จะต้องมีคนมาทำงานแทน คนป่วยก็ให้กลับบ้านไป แต่พวกอินเดียเหล่านี้ไม่ได้ทำงานทั้งวันทั้งคืนเลย พวกเขาทำงานเพียงช่วงสั้นๆ จากนั้นจะให้อีกผลัดมาทำงานต่อ จนไม่รู้สึกเลยว่า พวกเขาจะต้องถูกว่าจ้างเพื่อให้ได้ค่าตอบแทน คนงาน 4,000 คนขุดหิน 6,000 คนขนหินเอาไปไว้ที่โรงงาน ด้วยการใช้หนังสัตว์ ไม่ก็เสื่อที่ทำจากคาปูย่ามาทำเป็นสายพานการลำเลียง ต้นคาบูย่าหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ ปัจจุบันมันคือหนึ่งในวัสดุของงานหัตถกรรมที่ยังนิยมใช้กันอยู่ในเปรูครับ เห็นว่าทนทานคงทน ไม่เปราะบางฉีกขาดง่าย เมื่อต้องห่อหุ้มของหนักด้วยนะครับ ถัดจากนั้นคนงานที่เหลือก็น่าจะอีก 10,000 คนที่เหลือนะครับ พวกเขาจะช่วยกันขุดหินเตรียมฐานราก บางคนจะถูกสั่งให้ไปตัดเสาและคานสำหรับงานก่อสร้างด้วยไม้ และเพื่อความสะดวกยิ่งขึ้น คนงานเหล่านี้จะสร้างกระท่อมเพื่ออยู่อาศัยของตน โดยจะสร้างแต่ละหลังแยกจากกัน แต่ใกล้กับสถานที่ทำงาน จนทุกวันนี้กำแพงส่วนใหญ่ของที่พักยังคงหลงเหลืออยู่ให้พอเห็นได้ พวกเขาจะมีคนกำกับดูแล มีผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการก่อสร้าง เป็นบุคคลระดับผู้ยิ่งใหญ่ที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี ทำให้ป้อมปราการแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นบนส่วนสูงที่สุดของเนินเขาทางเหนือเมืองกุสโก ห่างจากเนินเขาเพียงเล็กน้อย มีการวางปืนอากูบัส ตรงเนี้ยน่าจะหมายถึงปืนคล้ายๆปืนคาบศิลา ซึ่งเป็นปืนโบราณวางไว้ตามจุดต่างๆของกำแพงด้วยนะครับ โดยชาวเมืองจะเรียกสถานที่ซัคซายวามันนี้ว่าบ้านแห่งดวงอาทิตย์ แต่พวกเราหมายถึงคณะของเลออนจะขอเรียกมันว่าป้อมปราการ จริงๆเบื้องต้นนี้ก็ชัดแล้วนะครับ ชาวสเปนยืนยันด้วยบันทึกของพวกเขาซัคซายวามันมันถูกสร้างโดยมนุษย์ล้วนๆ แต่มันก็ไม่มีคำยืนยันเรื่องการใช้สัตว์ลากจูงมาช่วยในการขนส่งหินเลยนะครับ ถือเป็น plot hole หรือช่องโหว่ในปากคำที่ผู้เฒ่าผู้แก่อินคายุคนั้น รวมถึงเปโดรเลออนไม่ได้เจาะประเด็นเรื่องของสัตว์ลากจูง คือแบบนี้ครับ ถ้ามีการระบุว่าใช้สัตว์ลากจูงมาช่วยในการขนย้ายหินพวกนี้ มันก็คงจบไปแล้วล่ะครับ ขนได้สบายมากๆ แต่ตรงเนี้ยกลับไม่มีข้อมูลบันทึกอยู่เลย แต่บันทึกมันก็ยังไม่หมดนะครับ ดังนั้นเรามาดูไปด้วยกันนะครับ เผื่อว่าจะมีส่วนไหนอ้างถึงคนจากท้องฟ้ามาช่วยสอนก่อสร้างกำแพงให้หรือเปล่า หิน Living Rock ถูกขุดขึ้นมาทำเป็นฐานรากคำว่า Living Rock เนี่ยมันคือหินที่ถูกตัดออกมาเพื่อใช้สำหรับงานก่อสร้างครับมันจะถูกเตรียมเอาไว้เพื่อทำฐานอันแข็งแรงทนทานให้อยู่นานเท่ากับโลกใบนี้ตามการประเมินของผม หมายถึงคุณเลออนผู้จดบันทึกนะครับเขามองว่าตัวโครงการมีระยะด้านยาว339ด้านกว้าง209อันเนี้ยเป็นหน่วยวัดแบบง่ายๆสำหรับยุคที่ยังไม่ได้มีสายวัดติดตัวนะครับ กำแพงแข็งแกร่งมากไม่น่าจะมีปืนใหญ่เจาะเข้าไปได้ตรงทางเข้าหลักถือเป็นสิ่งควรค่าต่อการพิจารณามันสร้างมาได้ดีแค่ไหนกำแพงถูกจัดวางอย่างไรเพื่อให้แต่ละด้านมีอำนาจเหนือกันและกันตรงเนี้ยน่าจะหมายถึงหินที่ถูกวางซ้อนเป็นกำแพงว่ามันถูกวางไว้อย่างไรถึงได้เกาะยึดติดกันได้นั่นเองนะครับแสดงว่าคุณเลออนก็สนใจเทคนิคตรงนี้เหมือนกัน ในกำแพงเหล่านี้มีก้อนหินขนาดใหญ่มันแข็งแกร่งจนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาว่าจะขนย้ายและวางพวกมันกันอย่างไรและใครกันที่มีอำนาจมากเพียงพอที่จะหล่อหลอมพวกมันให้เป็นแบบนั้นได้ ตรงนี้กระมังครับที่ทำให้รายการเจาะอดีตลับต่างดาวนำเอาคำว่าหล่อหลอมมาใช้เป็นตัวตัดสินว่าชาวอินคาโบราณนั้นใช้เครื่องมือแปลกประหลาดจากต่างดาวในการทำให้หินมันหลอมละลายติดกันแต่ทางคุณเปโดรเลออนเขาตั้งข้อสังเกตว่าเนื่องจากในหมู่คนเหล่านี้พวกเขามีเครื่องมือเพียงไม่กี่ชิ้นก้อนหินเหล่านั้นบางก้อนกว้างถึง12ฟุตยาวกว่า20ฟุตบางก้อนหนากว่าวัวกระทิงทั้งตัวอีกก้อนหินทั้งหมดถูกวางต่อเข้าด้วยกันอย่างปราณีตจนอากาศไม่สามารถลอดผ่านระหว่างหินแต่ละก้อนได้ และคุณเลออนยังเล่าต่อไปผมไปดูมา2ครั้งครั้งหนึ่งไปกับโทมัสวาสเกสผู้พิชิตอีกครั้งผมเจอเอร์นันโดเดกุชมันผู้อยู่ที่นั่นช่วงล้อมเมืองและควนเดลาฮายาซึ่งตรงจุดนี้ก็บอกได้ชัดนะครับว่าเขาไปที่นั่นหลังสเปนพิชิตเปรูไปเรียบร้อยแล้ว คนที่ได้อ่านสิ่งนี้ควรเชื่อผมผมไม่ได้เล่าอะไรที่ตัวเองไม่เห็นขณะที่ผมเดินไปรอบๆสังเกตสิ่งที่เห็นผมเห็นหินก้อนหนึ่งอยู่ใกล้ตัวป้อมปราการวัดได้260ฝ่ามือของผม มันสูงมากดูเหมือนมันก็อยู่ของมันปกติแต่ชาวอินเดียนทุกคนกลับพูดว่าหินก้อนนั้นเหนื่อยล้าแล้วพวกเขาไม่สามารถขยับมันได้อีกต่อไป ตรงนี้ก็ชัดนะครับว่าชาวอินคาโบราณขยับก้อนหินต่างๆด้วยกำลังของพวกเขาเอง แน่นอนว่าถ้าผมไม่ได้เห็นมันกับตาว่าหินก้อนนั้นถูกสกัดและขึ้นรูปผมก็คงไม่เชื่อว่าพลังของมนุษย์จะมากพอที่จะทำให้มันมาถึงจุดนี้แม้จะมีคนยืนยันแค่ไหนก็เถอะตอนนี้มันเหลือเพียงหลักฐานคนเหล่านั้นที่ทำงานอันยอดเยี่ยมเช่นนี้พวกเขาเป็นคนประเภทแบบไหนชาวสเปนปล้นสะดมและทำลายงานนั้นจนหมดสิ้นผมรู้สึกเสียใจที่ต้องเป็นฝ่ายผิดที่ปล่อยให้งานยอดเยี่ยมนี้ต้องถูกทำลายพวกเขาไม่คิดถึงวันข้างหน้าซึ่งมันคงจะดีกว่าถ้ารักษาอาคารนี้ไว้และเฝ้าดูแลรักษามัน ที่อ่านไปทั้งหมดนั้นเลออนก็น่าจะบอกกับพวกเรานะครับว่ามันเคยมีรูปแกะสลักหินขนาดใหญ่ที่สูงตระหง่านหลายสิบเมตรเขาไม่ได้บอกว่ามันเป็นรูปร่างอะไรบอกแค่เป็นงานแกะสลักที่สวยงามมันอาจจะยังทำไม่เสร็จก็ได้แล้วชาวสเปนก็บุกเข้ามาเสียก่อน และดูเหมือนเลออนก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าชาวอินคายุคนั้นเขาทำให้กำแพงหินขนาดใหญ่มันเชื่อมต่อแบบนั้นได้อย่างไรซึ่งบันทึกก็ยังไม่จบนะครับ เราต้องมาดูกันต่อ ภายในป้อมปราการมีอาคารหลายหลังบางหลังก็เล็กกว่าหลังอื่นบางหลังก็ใหญ่และอยู่ใต้ดินพวกเขาสร้างอาคารสองหลังหลังหนึ่งใหญ่กว่าอีกหลังกว้างกว่าและสร้างไว้อย่างดีมากๆผมไม่รู้จะพูดเกี่ยวกับศิลปะการวางและทำงานของหินอย่างไรพวกเขายังบอกอีกว่าอาคารใต้ดินนั้นดีกว่าที่เห็นนี้ด้วยซ้ำมีคนอื่นบอกเรื่องอื่นๆแต่ผมจะไม่พูดซ้ำเพราะไม่แน่ใจว่าจะถูกต้องหรือไม่ป้อมปราการนี้เริ่มก่อสร้างในสมัยของยินกายูปันกุยและลูกชายของเขาตูปักอินคารวมถึงอวยนาคาปัก อวยสกาคือผู้ทำงานนี้หนักที่สุดและแม้ว่าป้อมปราการนี้จะยังคงน่าชื่นชมแต่เมื่อก่อนมันยิ่งใหญ่กว่านี้มากจนเมื่อชาวสเปนมาถึงกุสโกชาวอินเดียในกุสกุยส์ได้รวบรวมสมบัติล้ำค่าเอาไว้แล้วแต่ก็ยังพบสมบัติอีกบางส่วนเชื่อว่ายังมีอีกมากในบริเวณใกล้เคียงนี้ จะเป็นการดีหากมีคำสั่งให้รักษาสิ่งที่เหลืออยู่ของป้อมปราการนี้รวมถึงป้อมปราการของฮวาชูให้เป็นอนุสรณ์อันยิ่งใหญ่ของชนชาติพื้นเมืองเหล่านี้และเพื่อประโยชน์ใช้สอยต่อไปด้วยเนื่องจากมันสามารถใช้ประโยชน์ได้โดยไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนัก ตรงนี้สรุปได้ว่าแม้ทางเลออนจะบอกไม่ได้ว่าตัวกำแพงสร้างได้อย่างไรแต่เขาก็สามารถระบุได้ว่าผู้ที่สร้างนั้นคนแรกก็คือยินกายูปันกุยคนที่สองตูปักอินคาตามด้วยอวยนาคาปักและอวยสกาซึ่งถ้าจะเรียงกันได้ขนาดนี้มันก็สามารถบอกได้นะครับว่าเริ่มสร้างโดยจักรพรรดิที่ชื่อยูปันกุยที่เมื่อเทียบกันดีๆแล้วจะตรงกับชื่อของปาชากุตีจักรพรรดิราชบิดาของตูปักอินคานั่นเองครับ หลังจากการพิชิตของสเปนฟรานซิสโก ปิซาโรในประวัติศาสตร์เขาคือนักล่าอาณานิคมนี่แหละครับโด่งดังหลังจากพิชิตอินคาได้นี่แหละเขาได้ส่งมาตินบูโนและชาวสเปนอีก2คนให้ไปขนทองคำและเงินออกจากวิหารโคริคันชาซึ่งอยู่ในเมืองกุสโกเช่นกันให้ขนย้ายไปยังเมืองคาฮามาคาหรือคาชามากาซึ่งถือเป็นฐานที่มั่นของชาวสเปนในเปรูโดยกลุ่มคนที่ไปนั้นระบุว่าวิหารแห่งดวงอาทิตย์มันถูกปกคลุมไปด้วยแผ่นทองคำซึ่งชาวสเปนได้สั่งให้ลอกออกไปเพื่อให้ใช้เป็นค่าไถ่ชีวิตของจักรพรรดิอาตาวาปาโดยทองคำจำนวน700แผ่นถูกลอกออกและต้องเพิ่มทองคำเข้าไปอีก200คากัสโดยให้ขนกลับมาที่คาฮามาคาสรุปง่ายๆตรงนี้นะครับในซักไซวามันจะมีตัววิหารทองคำเคยตั้งอยู่และที่ปัจจุบันมันไม่มีแล้วก็เพราะชาวสเปนสั่งให้แกะทองออกไปจนหมดนั่นแหละครับ โดยหลังจากฟรานซิสโก ปิซาโรเข้าไปในเมืองกุสโก เปโดร ปิซาโร นักประวัติศาสตร์ที่ติดตามการพิชิตครั้งนี้มาด้วย เขาก็ได้เล่าในสิ่งที่เขาเห็นเอาไว้ตามนี้นะครับ บนยอดเขาของพวกเขามีป้อมปราการที่แข็งแกร่ง ล้อมรอบด้วยกำแพงหินก่อ มีหอคอยทรงกลมสูงมาก2แห่ง ในส่วนล่างของกำแพงนี้มีก้อนหินใหญ่และหนามาก จนดูเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์จะเอาวางไว้ตรงนั้น พวกมันอยู่ใกล้กันมาก และพอดีกันมาก จนแทบจะเสียบเข็มหมุดเข้าไปในรอยต่อนั้นไม่ได้ ป้อมปราการทั้งหมดถูกสร้างขึ้นบนลานและพื้นราบเรียบ ห้องต่างๆมากมาย เต็มไปด้วยอาวุธ หอก ลูกศร ลูกดอก กระบอง โล่ และโล่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ มีอาวุธยุทโธปกรณ์มากมาย และยังมีเปลหามบางอันสำหรับให้เจ้าเมืองใช้เดินทางด้วยการหามไป ตรงนี้เขาก็อธิบายชัดเจนนะครับ ในป้อมปราการมีแต่อุปกรณ์การรบ และเสลี่ยงสำหรับใช้หามเจ้าเมือง คือแบบนี้ครับ เจ้าเมืองก็คือจักรพรรดิหรือเหล่าวงศาคณาญาติ เวลาพวกเขาเดินทางไม่ต้องเดินครับ หามไปแบบบ้านเราในยุคโบราณเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยครับ ตรงนี้คงไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมแล้วนะครับ ว่าเขาวางจักรพรรดิอินคารวมไปถึงวงศานุวงศ์ของทางจักรพรรดิอยู่ในชนชั้นระดับไหน ถ้าไม่ใช่ระดับเทพเจ้า ถูกแล้วครับ เทพเจ้าของชาวอินคา ก็คือเหล่าเจ้าเมืองหรือกษัตริย์ต่างๆนั่นเอง และจักรพรรดิองค์สุดท้ายก็ถูกชาวสเปนจับตัวไป และก็เรียกค่าไถ่ด้วยทองคำไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวแล้วนะครับ จริงๆยังมีการบรรยายอีกเยอะเลยนะครับ แต่เราก็ควรจะขยับเข้ามาจุดสำคัญอีกจุดก็คือ ถ้าดูจากสิ่งที่หลงเหลือในวันนี้ แล้วไหนล่ะ ซากป้อมปราการหรือซากวิหารแห่งดวงอาทิตย์ที่ถูกลอกเอาทองคำไป เพราะถ้าดูกันดีๆแล้วเนี่ย มันเหลือแต่ตัวกำแพงเลยนะ คือแบบนี้ครับ ในบันทึกของกาซิลาโชเดลาเวกาเขาเป็นนักเขียนประวัติศาสตร์ที่ถือกำเนิดในประเทศเปรู อยู่ในยุคหลังการพิชิตของสเปนไปแล้ว เขาได้เล่าไว้ในช่วงปี 1609 ซึ่งในบันทึกของเขาเล่าเอาไว้ชัดเจนแบบนี้เลยครับ เพื่อการประหยัดค่าใช้จ่าย ความพยายามและความล่าช้าที่ชาวอินเดียนต้องใช้ในการก่อหิน พวกเราจึงรื้ออิฐที่เรียบเนียนบนผนังทั้งหมดทิ้งไป จริงๆแล้วไม่มีบ้านไหนในเมืองนี้เลย ที่จะไม่ได้สร้างด้วยหินชนิดนี้ หรืออย่างน้อยก็ไม่มีบ้านหลังใดที่ชาวสเปนสร้างจะใช้หินแบบนี้ ใช่ครับ บันทึกบอกพวกเราว่าหลังจากสเปนเข้าไปถึงกุสโกเนี่ย พวกเขาก็ใช้ป้อมซักไซวามันเป็นแหล่งหินขนาดใหญ่ ในการสร้างเมืองใหม่กุสโก ให้มันเป็นแบบของชาวสเปน ด้วยหินเรียบเนียนของตัวป้อมซักไซวามันนั่นเองครับ โดยภายในเวลาไม่กี่ปี ชาวสเปนรื้อถอนอาคารส่วนใหญ่ทิ้ง โดยทำลายกันไปทีละจุด เพื่อนำวัสดุมาก่อสร้างอาคารรัฐบาลของสเปน และอาคารด้านศาสนาแห่งใหม่ ที่ใช้ชื่อเดิมเหมือนกับของเดิม ก็คือวิหารแห่งดวงอาทิตย์ ซึ่งมันก็อยู่ภายในเมืองอาณานิคมกุสโก รวมถึงเอาหินเหล่านี้ไปสร้างบ้านของชาวสเปนผู้มั่งคั่ง โดยพูดแกมขำๆว่าไม่เคยมีชาวสเปนคนไหนใช้หินแบบนี้มาสร้างบ้าน แต่มันเป็นหินที่ชาวกุสโกใช้สร้างบ้านกันตลอดมา และปัจจุบันซัคซายวามันมันก็เหลือแต่กำแพงก้อนหินขนาดใหญ่ ที่เกินกว่าจะเคลื่อนย้ายออกไปได้นั่นเองครับ ในวันที่ 13 มีนาคมปี 2008 หรือประมาณไม่ถึง 20 ปีที่ผ่านมานี้เอง นักโบราณคดีได้พบกับซากปรักหักพังเพิ่มเติมที่บริเวณรอบนอกของซัคซายวามันครับ มีสมมติฐานว่าสถานที่พบแห่งใหม่นี้น่าจะสร้างขึ้นในยุคคิวเกะ ซึ่งถือเป็นยุคเก่าแก่กว่าอาณาจักรอินคาโบราณ ที่แม้จะดูเหมือนเป็นที่ประกอบพิธีกรรม แต่ก็ยังฟันธงไม่ได้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ช่วงเดือนมกราคมปี 2010 เกิดฝนตกหนักในบริเวณโบราณสถานทำให้ส่วนหนึ่งของพื้นที่ได้รับความเสียหายจากฝนด้วยครับ หมายความว่าแม้มันจะดูแข็งแกร่ง แต่มันก็แพ้น้ำฝนอยู่ดีนะครับ ก็พอจะมองเห็นนะครับ แม้จะมีบันทึกโบราณบอกชัดเจน ผู้ที่สร้างกำแพงนั้นคือมนุษย์ปกตินี่แหละ แต่ก็ยังบอกไม่ได้อยู่ดีนะครับ ว่าชาวอินคายุคนั้น พวกเขาใช้เครื่องมือแบบไหน ในการขนย้ายก้อนหินใหญ่จำนวนมาก แถมยังเอามาวางซ้อนกันในลักษณะที่แบบเหมือนมันเคยเป็นดินมาก่อนเป็นหิน ซึ่งเรื่องนี้มีสถาปนิกอธิบายเอาไว้นะครับ เราลองมาดูความเห็นของเขากันสักนิด วินส์ลีคนนี้เป็นนักเขียน เป็นสถาปนิก และเป็นนักสำรวจที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับแหล่งโบราณคดีหลายแห่ง เน้นไปที่การเคลื่อนที่หินขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ลีเขาตั้งสมมติฐาน ก้อนหินต่างๆ น่าจะถูกวางลงแบบ มีการแกะสลักหินให้มันดูแนบติดกัน ก่อนที่จะนำไปวางซ้อนกันบนกำแพง มันเป็นการแกะสลักอย่างแม่นยำ ด้วยการคาดการณ์ล่วงหน้า เพื่อให้มันเกิดเป็นข้อต่อที่แน่นหนา และแนบชิดติดกันพอดิบพอดี จากนั้นก็ลากก้อนหินที่แกะแล้วขึ้นไปตามทางลาด จนไปอยู่เหนือจุดที่จะนำไปวางต่อกัน โดยอาศัยท่อนไม้เป็นตัวรอง ไม่ให้หินที่จะวางลงไปนั้น ต้องไปกระทบกับหินที่วางไว้ก่อนหน้า พอวางแล้วจึงค่อยนำไม้ออกไปทีละท่อน เพื่อให้หินมันประกบกันด้วยความระมัดระวัง มีการทดสอบเพื่อให้รู้ว่าสมมติฐานนี้มันได้ผลจริงหรือไม่ ปรากฏว่าเขาก็ทำได้นะครับ แต่ก็ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร เรียกได้ว่าทำได้ไม่ดีเลยด้วยซ้ำ ซึ่งลีเขาก็อธิบายว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่การแกะหินก่อนจะนำไปประกอบ จะต้องมีความผิดพลาดเล็กน้อย แต่ชาวอินคาก็สามารถยกหินที่แกะผิดกลับมาแก้ไขให้มันประกบชิดกันได้ แม้ลีจะวางหินหรือแกะหินได้ไม่เท่าชาวอินคา แต่ลีเขาก็บอกว่าถ้าเขาได้ทำมันซ้ำหลายๆครั้ง ความแม่นยำและเทคนิคมันก็จะดีขึ้น จนทำได้แบบเป๊ะๆเหมือนกับชาวอินคาแน่ๆ ซึ่งมันก็จริงของเขานะครับ ถ้ามันเป็นการแกะหิน มันก็คืองานฝีมือนี่แหละครับ คนที่ทำบ่อยๆ ย่อมจะต้องรู้เทคนิคและวิธีการ และมีความชำนาญมากขึ้นจริงๆ ยิ่งกับกำแพงที่มีขนาดใหญ่โต แบบซัคซายวามันแห่งนี้ด้วยแล้ว ชาวอินคายุคนั้น พวกเขามีหินให้ฝึกกันหลายพันหลายหมื่นก้อนเลยนะครับ ลียังบอกอีกว่ายิ่งหินมีขนาดใหญ่มันก็ยิ่งแกะสลักได้ง่ายและแม่นยำมากๆซึ่งพวกเขาก็ยังทดลองอีกหลายครั้งรวมถึงทดลองการลากหินขนาดใหญ่ซึ่งถามว่าลากกันไหวไหมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าพวกเขาลากได้ครับแต่ก็ลากได้ไกลไม่เท่าไหร่ไม่ได้ใกล้เคียงอะไรกับระยะทางจากแหล่งหินตัดไปจนถึงปราการที่ซัคซายวามันด้วยซ้ำตรงนี้นิดหนึ่งนะครับไหนๆก็พูดถึงแหล่งหินตัดกันแล้วที่ซัคซายวามันแหล่งหินตัดของเขาน่าจะอยู่ตรงรูปภาพนี้แหละครับ พอจะมองออกใช่ไหมครับส่วนด้านล่างของภาพนี้มันก็คือกำแพงซัคซายวามันส่วนด้านบนของภาพนั่นแหละครับแหล่งหินตัดอยู่ไม่ไกลมากเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะขนกันได้ง่ายๆนะครับโดยเฉพาะคนที่ยังไม่รู้ว่าเขาขนกันได้ยังไงแบบพวกเรานี่แหละครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งพวกของวินสลีได้ลองใช้วิธีปล่อยหินหนัก1 ตันลงมาจากทางภูเขาด้วยนะครับผลคือหินมันหนักมากจนไม่สามารถควบคุมทิศทางของก้อนหินที่ตกลงมาได้ลีเขาบอกว่าชาวอินคาคงไม่ได้ใช้วิธีนี้เพราะมันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆลีก็เลยลองใช้ก้อนกรวดหินเทเป็นช่องทางเพื่อช่วยให้หินใหญ่สามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นลีใช้กำลังคนประมาณ12คนช่วยกันผลักหินให้เคลื่อนไปข้างหน้าโดยอีกด้านของหินมีคนอีกประมาณ100คนใช้เชือกหลายเส้นช่วยกันดึงลากหินอีกทางแล้วก็สำเร็จครับหินเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วลีอธิบายวิธีนี้ว่าเขาสังเกตจากถนนของชาวอินคาเขาเห็นถนนขนาดใหญ่ที่มีความยาวถึง 25,000 กิโลเมตรโดยบางส่วนของถนนมีการประดับด้วยการใช้กรวดหินเทปูพื้นซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้สูงว่าถนนที่ปูด้วยหินเหล่านี้คือเส้นทางการลำเลียงหินก้อนใหญ่ที่ใช้ทำกำแพงปราการซัคซายวามัน ลียังทดลองเพิ่มเติมภายในสถานที่ที่ถูกเชื่อว่าเป็นแหล่งหินตัดที่ใช้สร้างปราการด้วยนะครับเพียงแต่เขาทำไม่สำเร็จในบันทึกยุคคริสตศตวรรษที่ 16 เรโดซีซาเดเลออนหรือคุณเลออนเขาก็ได้บันทึกอีกว่าเขาเคยเห็นในยุคของเขาว่ามีการเคลื่อนที่หินขนาดใหญ่ที่มันใหญ่กว่าหินก่อกำแพงปราการมากมายกว่าที่เห็นนี้ถึง2เท่าเลยครับเหมือนเลออนจะบอกว่าแท้ที่จริงแล้วชาวอินคานั้นแข็งแรงมากๆเรี่ยวแรงของคนปัจจุบันไม่สามารถเอาไปเทียบกับคนยุคนั้นได้เลยหรือเปล่า ตรงนี้ก็มีเหตุผลนะครับคือแบบนี้นะครับการที่กลุ่มนักต่างดาวโบราณวิทยาเขาไม่เชื่อว่าเป็นฝีมือของมนุษย์นั้นเป็นเพราะว่าพวกเขาใช้บรรทัดฐานสังคมปัจจุบันไปตัดสินคนยุคโบราณที่ไม่สามารถคาดเดาได้คนสมัยก่อนเขาทำงานกันอย่างไรเรโดเลออนที่จดบันทึกในยุค 400 ปีก่อนเขาก็บอกชัดเจนแล้วนะครับว่าใช้คนหลักหมื่นคนมาช่วยกันไม่ใช่แค่ 12 คนหรือ 120 คนแถมยังเขียนอีกว่าเขาเคยเห็นกลุ่มคนลากหินก้อนใหญ่กว่านี้ถึง2เท่าด้วยมันต่างจากที่วินสลีเคยทดลองมันหมายความว่าคนโบราณนั้นแข็งแรงมากๆและถ้าชาวอินคาโบราณไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นพวกเขาจะเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนถ้ามันไม่ใช่เรื่องของความศรัทธาต่อเทพเจ้าของพวกเขา ซึ่งนั่นก็หมายถึงศรัทธาในตัวจักรพรรดิที่พระองค์สุดท้ายก็ถูกชาวสเปนจับตัวไปเรียกค่าไถ่เป็นทองคำนั่นเองนะครับ มนุษย์ต่างดาวที่ไหนจะเพลี่ยงพล้ำ ซึ่งมาถึงตรงนี้ก็คงไม่ต้องยืนยันอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับว่ากษัตริย์หรือจักรพรรดิของชาวอินคาโบราณ จะเป็นเชื้อสายจากมนุษย์ต่างดาว เพราะว่าสุดท้ายเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นเอง มันเป็นเรื่องของศรัทธาล้วนๆครับ และปัจจุบันชาวเปรูเองก็แสดงความน้อยใจนะครับ ว่าทำไมพวกมนุษย์ต่างดาวโบราณวิทยา ถึงเอาแต่ยกซัคซายวามันมาที่เดียว เขาตั้งคำถามในหลายเว็บไซต์ของทางเปรูว่า รู้ไหมว่าในประเทศเปรูยังมีโบราณสถานอีกหลายแห่งที่ใช้เทคนิคการแกะหินแบบนี้ โดยทุกแห่งแม้จะใช้หินขนาดแตกต่างกันไป แต่รายละเอียดจะคล้ายๆกัน ก็คือหินแต่ละก้อนจะถูกวางซ้อนกันอย่างแนบสนิท หมายความว่าช่างฝีมือด้านนี้ของเปรูเขามีมากมายนั่นเองนะครับ และมันก็ไม่จำเป็นด้วยว่าจะมีแต่ที่ประเทศเปรูเท่านั้นที่จะมีช่างแกะหินฝีมือดีขนาดนี้ ตรงนี้เรามีข้อพิสูจน์นะครับ โดยเราจะไม่หมกมุ่นอะไรกับทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวกันแล้ว มาดูกันที่นี่ดีกว่าครับ ประเทศไทย ในจังหวัดนครราชสีมา มีอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย ที่นี่จะมีปราสาทหิน สถาปัตยกรรมแบบขอมโบราณครับ สร้างขึ้นช่วงยุคพุทธศตวรรษที่ 16 ตรงกับคริสตศตวรรษที่ 11 ในช่วงสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 1 ก็แง่นะครับ ที่นี่เก่าแก่กว่าปราการซัคซายวามันมากกว่าถึง 400 ปีเลยนะครับ ดูความสวยงามนี่สิครับ ปราสาทหินทั้งหลัง แม้มันจะไม่ได้สร้างจากหินก้อนใหญ่เท่ากับของเปรู แต่มันสร้างยากกว่าเห็นๆเลยนะครับ สถาปัตยกรรมที่ดูเต็มไปด้วยความปราณีต รายละเอียดวิจิตรพิสดาร มีทั้งทางเดินและสิ่งก่อสร้าง ทั้งหมดทำด้วยหิน 100% ไปแบกหินมาจากไหนอ่ะ ตัดหินกันอย่างไร ใช้ใครตัด ใช้ใครแบก ใครกันนะที่เป็นวิศวกรดูแล ใครกันที่เป็นสถาปนิกออกแบบ ไม่มีบันทึกเลยครับ ผู้บรรยายขอตั้งสมมติฐานบ้างก็แล้วกันนะครับ หรือว่ามนุษย์ต่างดาวโบราณจะมาสร้างปราสาทหินพิมายแห่งนี้ คือจริงๆแล้วนักโบราณคดีและนักสำรวจเขาพบแหล่งหินตัดที่ใช้สร้างปราสาทหินพิมายกันแล้วล่ะครับ ใครไปเที่ยวมาแล้วก็แวะมาบอกเพื่อนๆท่านผู้ชมที่นี่กันด้วยนะครับ แล้วทราบไหมครับ รายการเจาะอดีตลับต่างดาว เคยพยายามชี้นำผู้ชมของเขาว่า สถาปัตยกรรมในแถบนี้ของบ้านเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากมนุษย์ต่างดาว บอกว่ามนุษย์ต่างดาวนี่แหละ ที่เป็นคนสั่งให้สร้าง คราวนี้ลองคิดมุมกลับ ลูกหลานชาวอินคา ซึ่งก็คือชาวเปรูยุคปัจจุบัน พวกเขาจะคิดอย่างไรนะ ที่จู่ๆก็มีรายการสารคดีเทียม อย่างเจาะอดีตลับต่างดาว มาบอกกับชาวโลกว่า สถาปัตยกรรมหลายๆแห่งของชาวอินคา ที่หมายถึงบรรพบุรุษของชาวเปรู มันไม่ได้เกิดจากมนุษย์ แต่เป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาสั่งสอนให้สร้างไว้ แล้วก็เอาทองคำกลับไป เพื่อใช้เป็นพลังงานขับยานอวกาศกลับดาวของตัวเองไปแล้ว ใครกันแน่ครับ ที่เอาทองคำกลับไป และคิดว่าชาวเปรูเขาจะชอบไหม กับการด้อยค่าบรรพบุรุษของพวกเขาด้วยเรื่องราวอะไรแบบนี้ นอกจากที่เปรู รัฐบาลกัวเตมาลา เจ้าของสถานที่สำคัญอย่างโบราณสถานติกัลของอาณาจักรมายา ก็เคยออกมาบ่นกับสื่อเหมือนกันนะครับ บอกว่าตอนที่ทีมงานของอีริก ฟอนดานิเกนขออนุญาตมาถ่ายทำสารคดีตอนนั้น พวกเขาไม่ได้บอกรัฐบาลเลยว่าจะมาด้อยค่าความสามารถบรรพบุรุษของพวกเขา ชาวมายาไม่ได้หายไปไหน พวกเขาก็คือชาวอเมริกาใต้ฝั่งตอนเหนือและตะวันออก ฝั่งแอนดิสก็เช่นกัน ชาวอินคาไม่ได้หายไปไหน พวกเขาก็คือชาวเปรูและประเทศใกล้ๆ ที่ปัจจุบันถูกเปลี่ยนวัฒนธรรมจากยุคล่าอาณานิคม พวกเขาไม่เคยตั้งคำถามว่าชาวอินคาและชาวมายาหายไปไหน เพราะพวกเขายังมีลมหายใจ ยังอาศัยกันอยู่ที่เดิม มีแต่คนนอกอย่างพวกเรานี่แหละครับ ที่คอยตั้งคำถามซ้ำแบบเดิมๆ เหมือนกับไม่มีคำตอบเลยว่า ชาวมายาและชาวอินคาโบราณ พวกเขาหายไปไหน ลองพิจารณากันตรงนี้ได้นะครับ พูดคุยกันได้ ด้วยการใช้ถ้อยคำสุภาพ รักษาบรรยากาศการพูดคุย ปฏิบัติตามกฎชุมชนกันด้วยนะครับ หลังจากจบรายการมิติที่ 6 แล้ว อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจ และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี